พูดกันมานานนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศร้อนขึ้นเพียงแค่หนึ่งองศาความร้อนของโลกที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของประชาชนเอาง่ายๆธารน้ำแข็งตอนนี้ละลายอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะคะแล้วความร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าพอหมดหน้าร้อนไปแล้วแค่บ้านเราอาจจะมีอุณหภูมิที่เย็นขึ้นกว่าเดิมนะคะจริงๆอุณหภูมิไทยเนี่ยมีนักวิชาการชี้มาแล้วว่ามันเฉลี่ยสูงขึ้นทั้งปีนี่เป็นสัญญาณที่เห็นให้ชัดเจนเลยนะคะว่าเราคงจะต้องปรับตัวกันในทุกภาคส่วนแล้วคุยกับรองศาสตราจารย์วิษณุ อรรถวานิชนะคะผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอยู่ในสายกับเราอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยศตาคุณพรวดีครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์เห็นทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยบอกว่าสักประมาณสัปดาห์ที่สามของพฤษภาคมเราจะเข้าสู่หน้าฝนกันแล้วแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความเย็นเพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์คะ
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าเย็นขึ้นเมื่อเทียบกับฤดูร้อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยนะครับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าอุณหภูมินะครับจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับแล้วก็จากการพยากรณ์เนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราถึงสิ้นปีนี้นะครับที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยปกติแล้วก็จะมีแนวโน้มครับลากยาวไปถึงฤดูร้อนในปีหน้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะมันจะไม่จบแค่เมษายนนี้แน่นอนครับ
อืม ค่ะก็จะมีร้อนมาก
ค่ะ
ร้อนเป็นปกติที่มากไปกว่าเดิม ยาวไปตั้งแต่หน้าร้อนนี้ไปจนถึงหน้าร้อนหน้าแบบนี้ค่ะ อาจารย์จะปรับตัวกันยังไง เหมือนกับว่าเราก็มี new normal กับความร้อนอยู่พอสมควร นั่นหมายความว่าคนที่เคยทำการเกษตรก็อาจจะมีชีวิตมีปัจจัยในการทำการเกษตรที่ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับจริงๆแล้วผมว่าต้องเร่งปรับตัวเลยนะครับเพราะว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถ้าเกิดหลายคนจำกันได้นะครับเนี่ยเป็นปีที่ไม่เป็นเดือนนะครับที่อุณหภูมิครับของโลกทำสถิติสูงเป็นอันดับสองในรอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ปีนะครับนั่นคือเป็นเครื่องสัญญาณให้เห็นแล้วนะครับว่าปีหน้านะครับมันจะร้อนขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนะครับเกษตรกรเนี่ยนะครับต้องเตรียมในเรื่องของภัยแล้งรับมือนะครับอากาศร้อนขึ้นนะครับรวมถึงในเรื่องของภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับงานวิจัยที่ผมได้มีโอกาสทำในอดีตเนี่ยนะครับเราพบเลยครับว่าผลผลิตของพืชหลายชนิดมากครับที่อาจได้รับผลกระทบเช่นข้าวนาปีนะครับที่อยู่นอกเขตชลประทาน
ค่ะ อืม
อ้อยมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันรวมถึงยางพาราด้วยนะครับผมลงพื้นที่ล่าสุดเนี่ยก็พบว่าทุเรียนนะครับมังคุดที่เป็นไม้มูลค่าเพิ่มสูงเนี่ยนะครับก็นะครับว่าจะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับเพราะการ
อืม
ค่ะ
ปรับตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเร่งทำมากเช่นในเรื่องของการจัดเตรียมแหล่งน้ำผมว่าสำคัญมากเลยนะฮะทำเกษตรไม่มีน้ำต่อไปนี้นะครับนะจะมีความเสี่ยงอย่างมากเลยนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดมีน้ำน้อยก็ควรจะต้องปลูกพืชนะครับที่ใช้น้ำน้อยตามไปด้วยนั่นเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์หลายคนกังวลเหมือนกันเพราะว่ามีข้อมูลกันด้วยบอกว่าปีนี้เนี่ยมีเอลนิโญด้วยนะคะดังนั้นแล้วน้ำที่จะใช้ในปีนี้เนี่ยอาจารย์เท่าที่มีการเก็บข้อมูลมาเฉพาะปีนี้นะมันน่าจะเพียงพอมากน้อยแค่ไหนอาจารย์
ครับสำหรับปีนี้ครับว่ายังเพียงพออยู่นะครับก็ข้อมูลจากกรมชลประทานใช่ไหมครับล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับที่เรามีอยู่เต็มกำลังความจุนะครับซึ่งก็น่าจะพอแต่นะครับเอลนิโญปกติเวลาเขามานะครับอย่างน้อยเขาจะอยู่กับเราแปดเดือนอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือเขาอาจจะลากยาวไปถึงประมาณสักสิบเก้าเดือนนะ
อืม โอ้
ค่ะ
ครับนั่นก็หมายความว่าถ้าแล้งแรกนะก็ไปนะฮะแต่ถ้าเกิดมันยืดเยื้อต่อถึงแล้งที่สองนะครับอันนี้นะครับคือจะเป็นปัญหาหนักเพราะต้องวางแผนรับมือกันอย่างเนิ่นๆเลยครับตรงส่วนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสิ่งหนึ่งที่เราเองอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวก็คือภาคธุรกิจค่ะเวลาพูดถึงภาวะโลกร้อนนะคะอาจารย์เขาก็อาจจะมองว่าถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยภาคธุรกิจบางอย่างอาจจะได้อานิสงส์แต่จากงานวิจัยของอาจารย์พบว่าผลบวกผลลบความร้อนกับบรรดาภาคธุรกิจส่วนต่างๆเนี่ยอันไหนมันมีมากกว่ากันคะอาจารย์
จริงๆแล้วมันมีการพยากรณ์นะครับจากหลายงานวิจัยมากที่บอกว่าถ้าอากาศร้อนขึ้นนะครับผลกระทบเนี่ยจะเป็นในเชิงลบมากกว่าเชิงบวกนะครับสำหรับในประเทศไทยนะครับในงานวิจัยบอกเลยครับว่าอากาศที่ร้อนขึ้นนะครับจะทำให้ผลิตภาพของแรงงานนะครับลดลงนั่นหมายความว่าธุรกิจไหนก็ตามแต่ที่ใช้แรงงานนะครับทำงานกลางแจ้งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาทำงานหกชั่วโมงเสร็จงานตอนนี้เขาอาจจะต้องทำงานแปดชั่วโมงนะฮะถึงจะเสร็จงาน
อืม อืม
นั่นคือต้นทุนของธุรกิจเนี่ยเท่าเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผลผลิตที่ได้เนี่ยก็จะลดลงตรงนี้นะครับก็จะส่งผลกับผลประกอบการของธุรกิจไม่รวมถึงการเจ็บป่วยของแรงงานนะครับที่อาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะเพิ่มเติมเข้ามาทำให้ธุรกิจได้รับผลกระทบครับ
อืม
ค่ะอาจารย์ทีนี้เนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดสมมุติทำงานออฟฟิศนะเวลาอากาศร้อนๆมันก็ต้องเปิดแอร์กันแต่ทีนี้เราก็มีเป้าหมายในการที่จะทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกบ้านเรานะมันเป็นศูนย์แต่มันค่อนข้างจะสวนทางกับสภาพภูมิอากาศจะทำยังไงให้บรรลุเป้าหมายนั้นได้เพราะว่าอย่างที่เราทราบเปิดแอร์มันก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปสู่บรรยากาศขึ้นอีกอาจารย์ดูมันจะเป็นปัญหาที่เป็นงูกินหางแก้กันไม่จบเหมือนกันนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแหล่งกำเนิดหลักเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มาจากภาคพลังงานเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองคือภาคเกษตร
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเกิดเป็นภาคพลังงานเอาง่ายๆฮะทุกคนช่วยกันนะครับในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะช่วยกันประหยัดนะฮะการใช้ไฟนะฮะก็ใช้กันน้อยลงหน่อยนะช่วงไหนที่ไม่จำเป็นก็ลดการใช้ลงหรือรถยนต์ต่างๆที่ขับใช่ไหมครับต่างๆนะครับแล้วก็ภาครัฐเองก็ต้องเร่งส่งเสริมนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะครับแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างที่เราทราบกันนะครับเช่นในเรื่องของไฟฟ้าใช่ไหมครับถ้าผลิตเมื่อก่อนเนี่ยนะครับใช้ถ่านหินเยอะอาจจะต้องลดถ่านหินลงนะครับแล้วก็ไปใช้พลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะต้องมีการใช้มาตรการจูงใจเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับมาส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้นเพราะต้นทุนในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนยังแพงอยู่นั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้ามองในภาคเกษตรนะครับสิ่งที่ต้องเร่งทำเลยคือในเรื่องของการสนับสนุนงานวิจัยครับเพื่อในเรื่องของการหานวัตกรรมเกษตรเท่าทันภูมิอากาศนั่นคือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ช่วยเกษตรกรนะครับในการปรับตัวนะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเช่น
ค่ะ
ในเรื่องของการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยปลูกข้าวเนี่ยใช้น้ำเยอะใช่ไหมฮะขังน้ำปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะมาก
อืม อืม
ถ้าปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ หรือในเรื่องของการให้ปุ๋ยเกษตรกรนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยให้เผื่อนะฮะให้เยอะเกินกว่าความต้องการ
ค่ะ
อาจจะต้องให้ปุ๋ยตามการวิเคราะห์ค่าดินนะครับ ให้มันเหมาะสมมากขึ้นนะครับ หรือในเรื่องของการทำก๊าซชีวภาพจากฟาร์มหมูนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการทำดีๆนะครับ ก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการลดการเผานะครับ ในพื้นที่เกษตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นนาข้าวไร่ข้าวโพดหรือไร่อ้อย ตรงนี้ก็จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้
ค่ะ
อีกอันนึงที่เป็นประเด็นภาพรวมนะครับ ที่ผสมผสานทุกภาคเศรษฐกิจเข้าด้วยกันเนี่ยคือในเรื่องของการเร่งผลักดันนะฮะตลาดคาร์บอนภาคบังคับครับ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีตลาดคาร์บอนนะครับแค่ภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากเท่าไหร่นะครับ
อืม
ตรงนี้อาจจะต้องเร่งดำเนินการภาคบังคับให้มากขึ้น ควบคู่กับในเรื่องของการเก็บภาษีคาร์บอนนะครับ และในขณะเดียวกันครับ ผมว่าอีกอันนึงนอกจากเรามองเรื่องของอุปสรรค เราต้องมองโอกาสด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือในเรื่องของการทำคาร์บอนเครดิตครับทำยังไงที่เราจะส่งเสริมสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ให้เกษตรกรรายย่อย หรือวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยนะครับ มาทำคาร์บอนเครดิตเพื่อสร้างรายได้นะครับ ให้กับธุรกิจแล้วก็เกษตรกรนะครับ
ค่ะ
ต้องมีการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยนะครับ ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของภาคการเงินครับ ถ้าเป็นไปได้นะ จะต้องเร่งส่งเสริมในเรื่องของสินเชื่อสีเขียวครับ
อืมอืม
นั่นคือพูดง่ายๆธุรกิจไหนที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะต้องให้สินเชื่อนะครับต่ำเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ รองศาสตราจารย์วิษณุ อรรถวานิชนะคะ ผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ